มาดูเหตุการณ์ในพื้นที่กรุงเทพนี่เองนะคะ พ่อค่ะไปร้องต่อเพจสายไหมต้องรอดนะคะ ว่าลูกสาวยังเป็นวัยรุ่นอายุ 17 อยู่เลยค่ะ มีตำรวจมาตีสนิทด้วยแล้วก็พาไปข่มขืนในที่ที่ควรจะต้องเป็นที่ปลอดภัยนะคะ
อืม
ก็คือป้อมตำรวจค่ะ
ก็คือคาป้อมเลยเหรอ
ใช่ก่อเหตุที่นั่นเลยนะคะ
ครับ
โดยพ่ออายุ 73 ค่ะ พาลูกสาวอายุ 17 ไปขอความช่วยเหลือจากนายเอกภพเหลืองประเสริฐ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และเป็นผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดนะคะ ลูกสาวถูกสายตรวจรองสารวัตรสภ.บ้านบึง ตีสนิทนับถือกันเป็นลุงนะคะ สุดท้ายออกลายค่ะ ขับรถสายตรวจมารับ แล้วลวงไปข่มขืนที่ป้อมตำรวจ
อืม
ผู้เสียหายก็คือน้องพลอยนะคะเล่าว่าช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปี 67 เนี่ยแหละ ญาติพาพ่อซึ่งป่วยติดเตียงกลับบ้านที่ภาคใต้น้องก็ต้องอยู่ลำพังนะคะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีคนมาขับรถวนเวียนอยู่แถวบ้าน เลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.บ้านบึงสภ.ก็ให้เบอร์สายตรวจคนนี้เอาไว้ค่ะ จากนั้นเขาก็มาดูที่บ้าน แต่คนร้ายไม่อยู่แล้วนะคะ สายตรวจก็มีการขอไลน์เธอเอาไว้ติดต่อกันเผื่อว่ามีอะไรผิดปกติ ก็มีการติดต่อกันมาตลอดค่ะ คอยแวะเวียนมาดูเพราะเขาเห็นน้องพลอยเนี่ยอยู่คนเดียว
อื ม อันนี้นี่นะหนูอยู่ห้องใช่เปล่า นี่นะแล้วก็อุ๊ยโทรมาหาเยอะด้วยนะใช่ไหม
ไลน์มาโทรมามาเช็คมาคุย
เออ ลุงเป็นห่วงมากนะรับสายด้วย
นะ แสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ
นี่ใช่ไหม จะโทรมาเกินอยู่นะ
นะทำแบบนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ น้องพลอยบอกก็เลยให้ความเคารพเขาอะเหมือนเป็นผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งที่คอยมาเป็นห่วงดูแลความปลอดภัย
อืม ครับ
แล้วไม่ใช่แค่โทรมาพาไปกินข้าว
อื
พาไปเที่ยวกันด้วย
ม
จนกระทั่งเดือนเมษายนนะคะ ประมาณเที่ยงคืน เขาก็ชวนออกมากินข้าวตามปกติพอกินเสร็จเขาบอกว่าขอแวะทำธุระที่ป้อมตำรวจหนองแกก่อน
ครับ
ก็เห็นว่าเป็นที่ที่เขาทำงานน่ะคงไม่เป็นไรหรอก ตอนนั้นในป้อมก็ไม่มีใครอยู่นะคะ จากนั้นเขาก็เข้ามาลวนลาม น้องบอกพยายามห้ามแล้ว บอกอย่าทำอย่าทำเรานับถือกันเป็นลุงคนหนึ่งนะคะ แล้วที่สำคัญน้องบอกว่าน้องไม่ชอบผู้ชายชอบผู้หญิงค่ะ แต่เขาไม่ฟังเข้ามาบังคับข่มขืนจนสำเร็จแล้วก็ขอร้องว่าไม่ให้เอาเรื่อง แต่ตรงนี้น่าสนใจ ขอร้องแบบไหน อันนี้เรียกว่าขู่หรือเปล่าเขาบอกถ้าเอาเรื่องตนไปพูดนี่นะ
อืม
ไปพูดกับคนอื่นจะฆ่าให้ตาย
ขอร้องกี่โมงฮะ
แบบใด อันนี้เรียกว่าขู่นะคะ
จะฆ่าให้ตาย
จะฆ่าให้ตาย
เพราะอะไรฮะ
น้องบอกแบบนี้ เพราะว่าในอดีตเนี่ยน้องบอกว่าเขาเคยเผานั่งยางผู้ต้องหาในคดียาเสพติด
อ้าว
แต่เอาผิดเขาไม่ได้ เพราะว่าไม่มีใครรู้นะคะ ถึงจะไปแจ้งความก็ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ เธอก็เลยกลัว
ครับ
ยอมทำตามที่เขาพูดแล้วก็ไม่กล้าไปบอกใครค่ะ หลังจากวันนั้นมาค่ะ ก็ยังติดต่อทำตัวปกติกัน แวะมาตรวจแถวบ้านมารับไปกินข้าวพยายามมาเลี้ยงดูช่วยจ่ายค่าเช่าห้องให้เดือนละ 2,000 3,000 เชื่อว่าเขาส่งคนมาเฝ้าด้วยนะ เพราะว่ารู้ความเคลื่อนไหวน้องตลอด จากนั้นเขาย้ายค่ะ ย้ายไปประจำที่ป้อมหนองไผ่แก้ว ก็ยังโทรมาทุกครั้งที่เข้าเวรก่อนจะมารับแล้วบอกว่า จะพาไปป้อม
อีกแล้ว
พาไปป้อมอีกแล้วบอกแบบนี้น้องบอกรู้เลยว่าไปแล้วจะโดนอะไรแต่ก็ไม่กล้าขัดขืนเพราะว่ายังคงกลัวอยู่นะคะที่ผ่านมาเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันค่ะมีคนถามว่าเป็นอะไรกันเขาก็บอกว่าเป็นหลานตัวเองทนพฤติกรรมไม่ไหวแล้วค่ะแอบไปรับพ่อมาอยู่ด้วยก็ได้มาพูดคุยกับพ่อบอกเนี่ยเดี๋ยวจะรับดูแลน้องนะแต่ทางพ่อปฏิเสธไปค่ะตนเองก็ไม่อยากให้มาดูแลอยู่แล้วอะค่ะจากนั้นเขาก็เริ่มห่างออกไปแต่ไม่นานลูกชายของเขาเนี่ยพยายามทักมาขู่บอกให้เลิกยุ่งกับพ่อเขานะคะเธอก็ไม่อยากจะยุ่งอยู่แล้วที่ออกมาวันนี้เนี่ยเพราะว่าทนไม่ไหวไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วถ้าไปแจ้งความก็กลัวอีกกลัวว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะเขาเองก็เป็นตำรวจด้วยลูกชายเขาเนี่ยก็มีพรรคพวกอยู่เยอะ
ครับ
ทางนายเอกภพระบุนะคะว่าหลังจากนี้จะประสานไปที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็จะพาผู้เสียหายไปแจ้งความรวมถึงตรวจสอบหาหลักฐานทั้งหมดนะคะเชื่อว่าสิ่งที่น้องพูดทั้งหมดน่าจะเป็นความจริงค่ะเพราะว่ามีไทม์ไลน์ชัดเจน
ครับ
รวมถึงพาน้องไปตรวจร่างกายตามกระบวนการเรื่องนี้ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดเพราะว่าน้องอายุแค่17นะคะ
เยาวชนเนาะ
มีการใช้รถตำรวจมารับด้วย
ครับ
พาไปละเมิดในป้อมตำรวจด้วย
อืม
ฝากท่านผู้การผู้กำกับลงมาตรวจสอบด้วยให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะส่วนเรื่องที่น้องบอกว่า เขาเคยก่อเหตุพาผู้ต้องหาในคดียาเสพติดไปเผานั่งยางอันนี้เรื่องใหญ่นะถ้าจริงต้องตรวจสอบย้อนหลังไปด้วยค่ะถ้าพบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงต้องดำเนินการเช่นเดียวกัน
สำหรับเคสนี้นะครับเดี๋ยวผมจะประสานท่านพลตำรวจตรีธวัชเกียรติจินดาควรสนองนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเพื่อขอให้ท่านเนี่ยมาตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับว่ามันเป็นอย่างที่ผู้เสียหายกล่าวไหมเดี๋ยว วันสองวันนี้ครับผมจะพาผู้เสียหายไปแจ้งความไปตรวจสอบทั้งหมดนะครับว่ามันมีกล้องวงจรปิดมีอะไรเป็นหลักฐานหรือไม่อย่างไรนะครับแต่เชื่อว่าสิ่งที่น้องพูดเนี่ยมีโอกาสมีมูลความจริงนะครับเพราะว่าเราก็มีพยานหลักฐานพอสมควรถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ผิดเนี่ยก็ต้องว่าไปตามกฎหมายแล้วก็ส่งตัวไปตรวจร่างกายด้วยนะครับตามกระบวนการก็ มันเป็นสิ่งที่ผมว่าไม่ถูกต้องนะหนึ่งอายุน้องเขาก็ไม่ถึงด้วยแล้วก็สองเนี่ยมีการพาใช้ยานพาหนะของหลวงอะ ใช้รถตำรวจพาไปก่อเหตุข่มขืนในป้อมตำรวจอย่างเงี้ย มันสถานที่ราชการทั้งหมดเลยผมว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวคงต้องดำเนินคดีตามกฎหมายไปก็ต้องฝากท่านผู้การท่านผู้กำกับสภ.บ้านบึงเนี่ยตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายด้วยนะครับ
เรื่องใหญ่มากนะครับถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงตามที่น้องเขาได้มาแจ้งเนี่ยก็คือน่ากลัวมากจริงแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องรอดูฝั่งตำรวจคนนั้นที่ถูกกล่าวถึงเนี่ยว่าเป็นยังไงกันแน่เพราะว่าแชทที่ลูกชายทักมาข่มขู่เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็หนักอยู่พอสมควรบอกว่าพ่อไม่เป็นแบบนี้หรอกอะไรเงี้ย
ค่ะ
นี่นะฮะนี่เดี๋ยวอยู่ที่นี่ไม่ได้นะ
เนี่ย นะ อืม
ต่างๆนานานะครับจริงๆประโยคยาวมากๆเดี๋ยวน่าจะได้ตามกันต่อเรื่องนี้ไม่ได้จบง่ายๆ